ลักษณะ ของ ความจริง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สัจธรรมความดี คือสัจจะนั้น ได้แก่ความจริง ความตรง ความแท้ เมื่อเป็นอัธยาศัยและความประพฤติของบุคคล ก็มีคุณลักษณะเป็นห้าอย่างนะครับคือ หนึ่ง ความจริงต่อการงาน ทำอะไรทำจริงไม่ระยอท้อถอย มีสมบัติแห่งความเพียรสามประการคือ ความพยายาม ความอุตสาหะ และความบากบั่น สอง ความจริงต่อหน้าที่ ได้แก่ การทำจริง และถูกต้องสมควรในการงานที่ตนรับผิดชอบ ซึ่งเรียกว่าหน้าที่ ไม่ประมาท ไม่หลีกเลี่ยง ไม่บิดเบือน และไม่ทำแบบกลิ้งกลอกหลอกลวง ถ้าเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวกับการเก็บรักษาผลประโยชน์ ก็ทำการโดยสุจริตเที่ยงตรง ไม่คดโกงฉ้อราษฎร์บังหลวง ถ้าเป็นหน้าที่ตัดสินคน เช่น หน้าที่ตุลาการ ซึ่งวินิจฉัยข้อเท็จจริงของบุคคลก็ดี หน้าที่ผู้ปกครอง ซึ่งต้องดูแลรับผิดชอบทุกสุขของผู้อยู่ในปกครองก็ดี ก็ทำการโดยยุติธรรม ไม่ลำเอียง เพราะความรัก ความชัง ความเขลาขลาด และความหวาดกลัว สาม ความจริงต่อวาจา ได้แก่ รักษาให้ได้จริงตามวาจาที่ตกลง เรียกสั้นๆว่า รักษาวาจา มีกำหนดเป็นสามสถาน คือ รักษาคำสาบาน รักษาปฏิญาณ และรักษาสัญญา สี่ ความจริงต่อบุคคล ได้แก่ ซื่อตรงต่อมิตร สวามิภักดิ์ต่อเจ้าแห่งตน และกตัญญูกตเวทีต่อท่านผู้มีพระคุณ ห้า ความจริงต่อความดี ได้แก่ ประพฤติความดีอย่างใดก็ประพฤติจริงให้เป็นอัธยาศัยเนื้อแท้ของตนอย่างนั้นจริงๆ ไม่โลเล ไม่สับปรับ ไม่หวาดหวั่นงอนแง่น ไม่ทำเพื่อจะอวด ไม่ทำเพื่อเอาหน้า และไม่ทำอย่างลวงโลก ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความจริงห้าประการนี้ มีในท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นชื่อว่าตั้งมั่นในสัจธรรม เป็นพลังให้ทำการต่างๆสำเร็จได้ดีตามประสงค์ ย่อมทำให้คนทั้งหลาย เกิดความเชื่อถือ ความเคารพรัก สักการะนับถือ ไม่เสื่อมคลาย ไม่จืดจาง และให้เกิดรสอย่างซาบซึ้งในความดีของผู้มีสัจธรรมอย่างอมตะ ดังพุทธภาษิตที่ว่า สัจจังหะวี สาธุรัง ระสานัง ความสัตย์มีรสดียิ่งกว่ารสทั้งหลาย